สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยและน้องปีต้าแมดทอยนะครับขวบกับ 6 เดือนแล้วนะฮะ วันนี้เราสองพ่อลูกครับ เราจะมารีวิวครับ เป็นโดรนนะครับ รุ่น Dark Pro นะครับ Dark Pro ลำเนี้ยมันมี 2 เวอร์ชันนะ เวอร์ชันธรรมดาที่ไม่มีเซ็นเซอร์ กับเวอร์ชันที่มีเซ็นเซอร์นะครับลำนี้นะครับเป็นโดรนติดกล้องนะครับ ดูภาพสดๆผ่านมือถือได้ ใช้มือถือบังคับก็ได้นะฮะ มี 2 เสาสัญญาณเลยนะฮะ ก็จะทำให้บังคับได้ไกลด้วยนะครับ มีโหมด Follow Me ครับ บินติดตามเราได้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดที่สุดนะครับ ไฮไลท์เด็ดที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือว่า ถ้าเวลาเรายกมือครับเขาจะถ่ายเป็นคลิปหรือเป็นภาพนิ่งได้ครับ แบบเดียวกับตัวโดรนลำละ 20,000 เลยนะครับ แต่จริงๆราคาไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองครับ สามารถทำได้แบบเดียวกับลำละ 20,000 เลยนะครับ คือยกมือนะฮะ ถ้าเราชูมือขึ้นเขาจะถ่ายเป็นคลิปก็ได้ ถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับ เจ๋งมากๆครับ detail จะเป็นไงกันบ้าง เราไปรีวิวกันเลยนะครับ let's go เย้ แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ นี่ เขาจะมีตัวกันกระแทกนะครับ แถมไปให้นะฮะ เอามาใส่กับใบพัดทั้ง 4 อันเลยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะสะดวกดีมากครับ แล้วก็ในส่วน detail นะฮะของรีโมทนะฮะ รีโมทเนี่ยก็ปุ่มนะฮะหลักๆเลยนะฮะทีเด็ดของเขานะครับ ตัวนี้นะฮะเขาจะมีปุ่มนะฮะขึ้นลง auto ปุ่มตีลังกาโชว์นะฮะ ปุ่ม follow me นะครับ บินติดตามเรานะฮะกลับบ้านเองอะไรเองนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ control ง่ายมากครับ กับรุ่น Dark Pro นะฮะ ตัวลำนะฮะ เรามาโฟกัสตัวลำกันใกล้ๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง นะฮะ ตัวนี้เป็นกล้อง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของแบตเตอรี่นะฮะ สังเกตดูตรงนี้เห็นไหม เขาก็จะมีในส่วนของเซนเซอร์นะฮะ เซนเซอร์รับสัญญาณนะครับ คือเซนเซอร์ตัวนี้มันจะเหมือนกับโดรนราคาหลายหมื่นตรงที่ว่าพอเราปล่อยมืออยู่นิ่งๆนะฮะ ไม่ได้บังคับ แต่ว่าเขาจะไม่ปลิวไปกับลมนะฮะ เซนเซอร์ตัวนี้เหมือนดวงตาดวงที่3นะครับ ที่จะจดจำพื้นที่ของเขานะฮะ ให้อยู่กับในพื้นที่เดิมนะฮะ ตรงนี้เจ๋งมากๆเลยครับสำหรับโดรนรุ่นนี้นะครับ พับขาเก็บได้ครับ อย่าลืมนะครับ มี 2 เวอร์ชันนะ เวอร์ชันที่ไม่มีเซ็นเซอร์กับมีเซ็นเซอร์ แต่ที่ผมรีวิวตอนนี้คือเป็นเวอร์ชันที่มีเซ็นเซอร์นะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ง่ายมากที่สุดแล้วนะครับ พับเก็บขาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ให้ดูนะฮะ พับเก็บ control ง่าย ใส่กระเป๋าใส่อะไรเราไปเที่ยวกันไปอะไรกันก็ได้หมดนะครับ หรือจะถ่ายใช้ในการทำงานก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ น้ำหนักเบาด้วยนะฮะ ใช้งานง่ายมากแบบนี้นะฮะ นี่ สวยงามครับ ที่เด็ดของโดรนรุ่นนี้นะครับ ก็นี่ครับตามคู่มือเขาเลยครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชูมือขึ้นนะครับ แบมือออกนะฮะในระยะ 3 เมตรนะครับ จากตัวโดรนนะครับที่บินอยู่ มันจะกลายเป็นถ่ายภาพเซลฟี่ภาพนิ่งนะครับเซลฟี่ภาพนิ่ง แต่ถ้าเกิดเรากำหมัดอย่างนี้นะฮะ กำหมัดแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะฮะ ในระยะ 3 เมตรนะฮะเขาก็จะกลายเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เราก็ชูหมัดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นบันทึกคลิปนะฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะทีเด็ดมากๆเลยนะครับ บินกลับบ้านได้เองด้วยนะนี่ ปุ่มตรงข้างหลังรีโมทตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับนี่มันจะมีปุ่ม Return Home ครับ ตัวนี้นะฮะ โอ้เจ๋งมากๆครับ ราคานี้ยังกับของเป็นหมื่น แต่จริงๆ ราคาแค่ไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับในส่วนของกล้องนะฮะเราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น HD นะครับ ค่อนข้างจะใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ใช้ได้ครับ นี่ขนาดผมถ่ายในที่มืดนะฮะ กล้องก็ยังเป็น auto focus นะฮะ คือถ้าเกิดว่าแสงมันต่ำไปหรืออะไรไปนะฮะเขาก็จะ โฟกัสให้แสงภาพมันสว่างขึ้นนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคเลยนะฮะ สีสันสดใสนะครับ คือมันเหมาะมากถ้าเกิดเราไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะ ได้หมดเลยนะ ถ่ายเป็นคลิปก็ได้ ภาพนิ่งก็ได้นะฮะ แล้วก็ไฮไลท์หลักนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมเช็คดูละ มันไม่ใช่แค่เซ็นเซอร์อย่างเดียวนะ มันเป็นกล้องด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ แปลว่าโดรนลำนี้มี2กล้องนะฮะ นี่กล้องแรกอันนี้ กล้องที่2อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะกดที่มือถือให้ดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เราสามารถใช้มือถือบังคับก็ได้นะฮะ กล้องเนี่ยนี่ฮะ จะมีตัวนี้ปุ่มนี้อยู่ ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นรูปกล้องนะฮะ กดที่ปุ่มนี้ปั๊บ จากกล้องหน้านะฮะ กดใหม่ก่อน จากกล้องหน้านะฮะ นี่ กดปั๊บเนี่ย จากกล้องหน้ามันจะกลายเป็นกล้อง ตรงนี้เลยนี่ ตรงท้องเลยนะฮะ เจ๋งมากๆครับนี่ โอ้โหทำได้ไงอ่ะ สุดยอดมาก แปลว่าเวลาเราบินเนี่ยเราดูภาพได้2มุมเลยนะ คือต้องการภาพแนวดิ่งเลยหรือว่าแนวตรงขึ้นมาก็ได้นะครับ โอ้เจ๋งมากครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการบินกันนะครับ ว้าว โอ้ โอ้ บินนิ่งมากครับนี่ ปล่อยมือได้เลยนะ นิ่งๆเลยครับ เห็นไหมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ว้าว นิ่งๆเลยครับ บินสูงๆเลยก็ได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชูมือนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับนี่ กางปีกได้นะครับ พับเก็บได้นะครับ ไปไหนก็สะดวกสบายนะครับ แบบนี้นะครับ แบตลิโพเล่นได้นานด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้นะฮะ เวลาเราปล่อยมือนะครับก็จะบินนิ่งๆอยู่กับที่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเด็ดมากๆครับ หากเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบนะครับ โทรสั่งได้เลยนะครับ กับร้านน้องพีต้าแมดทอยนะครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงวันนี้ตุ้ยและน้องพีต้าแมดทอยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวกันอีกแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ เย้ บ๊ายบายครับ เย้ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด